มา เปลี่ยนเป็นเคก็ใจดีครับ หลอมหลอมไปดี 2,500 ขอคิวเอโอ้ย คิวช่องแรกไม่มานะคุณผู้ชม ได้มา 2,560 บาทนะครับ มาดูกัน
Why you always in the mood? Fuck around like I'm brand new. I ain't tryna tell you what to
โอเคครับท่านผู้ชมก็มาอยู่กับเกม อียิปต์บุ๊ค นะครับ วันนี้ ก็มาในทุน 3,000 บาทนะ ก็วันนี้ผมจะไม่ซื้อ free spin นะคุณผู้ชม เพราะว่าซื้อกี่รอบแล้วผมไม่เคยได้เลยนะ ไม่เคยแตกเลยนะเกมนี้ โอเค เดี๋ยวผมจะเล่นสูตรเหมือน วัวทองนะ จัดไปที่ 1,000 auto นะครับ มาดูกันดีกว่า bet 100 นะ มาลองดูกันว่าจะเข้าหรือเปล่านะครับ สูตรนี้ โอ้ย มาดิ มาดิ ได้ลุ้นครับ โอเค เรียบร้อยไปดิ ผมบอกแล้ว มันมาว่ะ สูตรนี้ถือว่ายังใช้ได้อยู่นะครับ กับค่าย PG โอเคครับ พอของฟรีนะ ไม่ขอเสี่ยงละกัน ขอตัวหมุนเยอะๆไปก่อนนะ ก็จัดมาที่ 15 ฟรีเกมนะครับ กับคุณ1นะ มาครับ คุณน้อยไม่เป็นไรครับ แต่ขอ ใจหน่อยละกันนะ ขอ free spin เยอะๆก่อนครับ โอเค ละ10มาต่อ ค่อยๆคุณไปนะ โอ้โห แล้ว combo ไม่ทำงานต่อนะครับ ไม่เป็นไร มา ลุยกันต่อ bet 100อ่ะ อย่างน้อยก็กำไรสัก 1,000 2,000 ก็ยังดีนะครับ โอเค โอ้ย เคมาต่อครับ เอ้ย แล้วเจไม่มานะแถวแรก มา เปลี่ยนเป็นเคก็ใจดีครับ หลอมหลอมไปดี 2,500 ขอคิวเอโอ้ย คิวช่องแรกไม่มานะคุณผู้ชม ได้มา 2,560 บาทนะครับ มาดูกันต่อ โอ้ย มาคูณ10แล้วนะครับ ได้มา 400 บาท โอ้ย ดวงตา แล้วเปลี่ยนเป็นเจก็เต็มกระดานไปดีละ วายมารอแบบนี้ก็ คูณไปดิ คูณ13 โอเค แล้วจ่ายมาเป็น 10 นะ เปลี่ยนเป็น 10 นะครับ โอเค ได้เงินรางวัลก้อนโต 7,120 บาทนะครับ โอ้โห สุดจัดว่ะ ผมบอกแล้วเบ็ดเองมันเข้าดีนะ ช่วงนี้เบ็ดเองเข้าดีนะครับ เกมค่าย PG เนี่ย ทุกเกมเลยนะที่ผมเคยลองมานะ โอเค มาเหลือ2ฟรีเกมสุดท้าย โอ้โห คุณแค่14นะ แต่จ่ายมาเยอะขนาดนี้ก็ เอาเรื่องอยู่นะ ได้มา 11,500 บาทนะครับ โอเคครับ มา ขออีกสักหมุน2หมุนนะ โอเค ลักคิวมาเต็มกระดานครับ เอาดิ ไม่เท่า โอ้ย เรียบร้อยไปดิ ไหลต่อ ลำไม่ไหลล่ะพ่อหนุ่ม โอเค โอเคครับ ถ้าคุณผู้ชมคนไหนสนใจเล่นนะ ลิงก์สมัครอยู่ใต้คลิปนะครับ หรือไม่ก็แอดไลน์เข้าไปสอบถามกันได้นะที่ @ad66 นะครับผม โอเค ก็เอาเป็นว่าขอพอแค่นี้เลยละกันนะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับ สวัสดีครับ